ในช่วงศตวรรษที่ 13 ภาคพื้นทวีปยูเรเซียตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวของจักรวรรดิมองโกล ภายใต้การนำของเจงกิสข่าน กองทัพของเขาบุกพิชิตดินแดนและกวาดล้างผู้คนเป็นจำนวนนับ 10 ล้านคน แต่ท่ามกลางความโหดร้ายของเจงกิสข่าน กลับมีผลงานวิจัยที่ได้เปิดเผยว่า เจงกิสข่านอาจจะเป็นนักต่อสู้เพื่อธรรมชาติ และเขาก็มีส่วนทำให้คาร์บอนที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกลดลงด้วย ที่มาของเรื่องราวนี้มาจากผลงานวิจัยที่เผยแพร่ในปี 2011 โดยทีมนักวิจัยจากภาควิชานิเวศวิทยาโลก มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ที่นำโดยดร.จูเลีย ปองกัส งานวิจัยได้บอกว่าเจงกิสข่านมีส่วนทำให้คาร์บอนปริมาณกว่า 700 ล้านตัน หายไปจากชั้นบรรยากาศโลก ถ้าถามว่าเจงกิสข่านไปเกี่ยวอะไรกับการลดคาร์บอน มันก็มาจากการที่กองทัพมองโกลได้ออกกวาดล้างผู้คน ซึ่งก็ทำให้พื้นที่ทางการเกษตรจำนวนมาก ถูกกวาดล้างตามไปด้วย ซึ่งพื้นที่เกษตรเหล่านี้ในเวลาต่อมาจะกลายสภาพเป็นผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ รวมถึงการกวาดล้างคนเป็นจำนวนมากของเขาก็มีส่วนต่อเรื่องนี้เช่นกัน นอกจากจักรวรรดิมองโกลของเจงกิสข่าน ทีมนักวิจัยยังเปิดเผยว่าเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่เกิดการเสียชีวิตของผู้คนจำนวนมาก อาทิการเกิดกาฬโรค การล่มสลายของราชวงศ์หมิง รวมไปถึงการบุกยึดและสร้างอาณานิคมในทวีปอเมริกา เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนมีส่วนต่อการลดคาร์บอนบนชั้นบรรยากาศทั้งสิ้น นักวิจัยพบว่าในช่วงเวลาสั้นๆ อย่างเช่น การเกิดกาฬโรคและการล่มสลายของราชวงศ์หมิง การเติบโตของป่าอาจจะไม่เพียงพอที่จะเอาชนะการปล่อยมลพิษจากวัสดุที่เน่าเปื่อยในชั้นดินได้ทัน แต่กลับกลายเป็นว่าช่วงเวลาที่ยาวนาน อย่างเช่น การรุกรานของชาวมองโกลต่างหาก ที่มีเวลามากพอที่ป่าไม้จะเติบโตขึ้นมาใหม่ และดูดซับคาร์บอนในปริมาณมหาศาลได้ อย่างไรก็ตาม เจงกิสข่านจะยังคงเป็นที่รู้จักในฐานะของเจงกิสผู้ทำลายล้าง ไม่ใช่เจงกิสสายเขียว